กราบสวัสดีคนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นหมอแล้วมานั่งดูตรงนี้กันด้วยนะครับผมไม่ได้อยู่ในเกม จำลองการเป็นหมอนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเลือกผู้โชคดีนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีและผมจะมาสอนวิธีการผ่าตัดกันนะครับผมผ่าตัดมันก็ง่ายนะครับผมแค่คุณ หาอุปกรณ์มาแล้วก็เสียบเข้าไปตรงหัวใจนะครับผมแค่นี้โอเคเดี๋ยวก็เข้าไปดูกันเลยนะครับผมเบอร์ไปเลย สวัสดี ครับคุณคนไทยคุณคนไข้คุณคนไข้นี่เป็น คนผ่าตัดคนแรกของผมเลยนะครับผมคุณคนไข้เป็นผู้โชคดีรายแรกของเราเลยนะครับผมทางเรา จะบริการพิเศษอย่างดีเลยนะครับผมก็นะครับคุณคนไทยเนาะนะคุณคนไทย <laughs> ก็นะครับคุณคนไทยเราจะคุณคือผู้โชคแรกของผู้โชคดีของแรกคนแรกของผมเลยนะครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยนะครับผมนะคุณคนไข้ <laughs> ฟักอยู่เดี๋ยวมาผ่าตัดกันเลยนะครับผมคุณคนไข้เดี๋ยวใช่ก่อนที่จะผ่าตัดนะผมคุณคนไข้เดี๋ยวผมจะทำให้คุณอบอุ่นก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวขอเมื่อกี้คุณคนไข้ผมขอโทษเลยนะครับผมเมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุ เมื่อกี้ผมขอโทษเนี่ยนะครับผมที่วิทยุดูดีๆมันผมเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังนะครับผมคุณคนไข้ นี่มันวิทยุหรือว่ามันเป็นนาฬิกาปะเนี่ย แม่งทะลุลงไปแล้วนะครับคุณคนไข้แต่ก็ช่างมันเถอะครับคุณคนไข้เดี๋ยวเราก็ไม่เริ่มผ่าตัดกันเลยนะครับคุณคนไข้เราเสียเวลามันนานแล้วนะครับคุณคนไข้โอเคเดี๋ยวเรามาผ่าตัดกันเลยนะแล้วแม่งเลื่อนยากจังเลยว่าคุณคนไข้คุณคนไข้ช่วยผมด้วย แม่ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาผ่าตัดกันเลยครับคุณไข้คุณคนไข้ไม่ต้องกลัวไปหรอกครับ ผมนั้นมีฝีมือจำนวนมากแล้วผมก็มีประสบการณ์จำนวนมากเช่นกัน <laughs> ที่จริงผมเคยอัดไปหนึ่งรอบก่อนแล้วนะแต่ว่าเสียงไมค์มันไม่เข้าอ่ะผมก็เลย <laughs> อัดใหม่นะครับผม แล้วก็ คนไข้3คนนั้นเราก็ตายไปแล้วนะครับผมถ้าท่านผู้ชมไม่รู้หรอกว่าผมพูดอะไรนะครับผมเพราะผมอัดไปแล้วแต่ว่า มันไม่มีเสียงไมค์ผมเลยต้องอัดใหม่ยังไงล่ะนะคุณคนไข้คุณคนไข้ก็เป็นผู้โชคดี รายแรกของผมเลยนะครับผมที่จริงเป็นรายที่4ของผมต่างหากนะ <laughs> โอเคนะครับผมคุณวิธีคนไข้คงไม่ได้ยินเลยใช่ไหมครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาผ่าตัดกันต่อเลยนะครับผมไม่มียาชานะครับผมเดี๋ยวก็ช่างมันเลยครับคุณคนไข้เดี๋ยวเราก็มาผ่าตัดกันเลยนะครับผม ไม่รู้นะครับผมว่าที่โรงพยาบาลนี้มันเป็นโรงพยาบาลไหนครับผมแต่เขาใช้เลื่อยในการอันนี้กันครับ คุณคนไข้ครับคุณคนไข้เดี๋ยวมันดูเหมือนว่าเลือดคุณจะลดอย่างแรงเลยนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ายาชาแม่งคืออะไรนะครับผมก็ขอโทษจริงนะครับคุณคนไข้นะคุณคนไข้ทำไมคุณคนไข้ถึงเงียบอย่างนี้ล่ะครับเนี่ยคุณคนไข้ทำไมถึงเงียบอย่างนี้ ตูทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ ผมนะคุณคนไข้คนไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับว่าผมเจอเครื่องอะไรก็ไม่รู้ โอเคคุณคนไข้หลับตาไหมนะครับผมใช่คุณใช่คือผมลืมไปว่าคุณคนไข้หลับตาอยู่เลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมตอนนี้มันเหลือ 4,000 แล้ววะเนี่ยคุณคนไข้เดี๋ยวผมจะรีบทำแล้วกันนะครับผมแล้วมันพาไงวะกดอ้าว fuck โอ้โหคุณคนไข้โอ้โหเลือดดูโอ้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  fuck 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 โอ้คุณคนไข้คุณคนไข้เมื่อกี้ผมขอโทษจริงนะครับผมเดี๋ยวผมขอฉีดยาชาก่อนนะครับผมฉีดยาชาแบบรวดเร็วโอเคตอนนี้แม่งก็โอ้โหแม่งลดรัวเร็วกว่าเดิมอีกโอ้ไม่ไม่ไม่นบ นบ นบโอ้โหโอเคตอนนี้มันก็หยุดไปแล้วนะครับผมโอเคแล้วเลือดแม่งออกด้วยอ้าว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  คุณคนไข้ผมขอโทษจริงๆนะครับผมอยู่ดีๆวิทยุมันก็เข้าไปติดตัวของคุณเอง อะไรวะเนี่ย ตู ทำอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเอาดีๆนะผมคุณคนไข้เดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับคุณคนไข้ตอนนี้คุณคนไข้ก็เหลือ200เลยนะครับผมคุณคนไข้ไม่ต้องกลัวไปหรอกครับผมมีประสบการณ์อย่างมากเลยนะครับผมประสบการณ์ในการฆ่าคนยังไงล่ะเอ๊ะ เมื่อกี้คุณคนไข้ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมครับโอเค โอเคครับคุณคนไข้ตอนนี้ขวานมันติดเข้าไปแล้วนะครับผมคุณคนไข้ไม่โอเคตอนนี้ผมไม่มีทางเชื่อคุณ ช่วยคุณคนไข้แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทั้งวิทยุทั้งขวานติดเข้าไปในลำไส้ของท่านแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ก็หัวของท่านมันก็เอียงไปแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้หน้าของท่านก็สีขาวไปแล้วนะครับผม ญาติครับผมขอโทษจริงๆครับอยู่ดีๆวิทยุมันเข้าไปติดได้ไงไม่รู้แล้วอยู่ดีๆขวานมันก็แบบเดินมาเองแล้วมันเข้าไปติด ในลำไส้ของผู้ ไข้ คนไข้นะครับผมขอโทษจริงๆครับผมเสียใจอย่างมากเลยนะครับผม อะไรวะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราไปเลือกรายผู้โชคดีรายที่2กันเลยนะครับผม สวัสดีครับคุณโชคดีรายที่2ผู้โชคดีรายที่2นะครับผมทำไมคุณหน้าเหมือนคนไข้คนเมื่อกี้จังเลยนะครับผมแต่ก็ช่างมันเถอะครับคุณคนไข้ เดี๋ยวผมเอาน้ำให้คุณกินนะครับผมเพราะคุณจะได้ไม่เลือดออกยังไงล่ะครับเพราะว่าคนไข้เมื่อกี้เขาเลือดออกตายนะครับผมโอเคเมื่อกี้คุณคนไข้ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมครับโอเคคุณคนไข้ไม่ได้ยินนะโอเคเดี๋ยวผมเอาน้ำให้คุณกินนะแล้วเดี๋ยวผม เอาวิทยุให้คุณฟังด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอาดินสอเอาคุณเอาไปเขียนนะครับผมเดี๋ยวผมเอาดินสอไปกับกาเขียนเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็น่าจะเริ่มผ่าตัดได้แล้วเนาะแล้วทำไมเลือดตอนนี้มันเลือดลดไป10เลยวะเนี่ยโอเคคุณคนไข้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมคุณคนไข้ไม่ต้องกลัวไปนะครับผมเพราะผมมีประสบการณ์อย่างมากเลยนะครับผมในการฆ่าคนไป5คนนะครับเพราะอุ้ยเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับผมคุณคนไข้เมื่อกี้คุณคนไข้คงไม่ได้ยินอะไรใช่ไหมครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาผ่าตัดกันเลยนะครับผม ผมเคสนี้ผมจะทำให้สำเร็จให้ได้ครับคุณคนไข้ไม่ต้องกลัวไปหรอกครับผมมีประสบการณ์อย่างมากเลยแหละ คุณคนไข้โอเคคุณคนไข้เมื่อกี้ไม่มีอะไรใช่ไหม แม่ง ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับผมว่าเครื่องมือที่โรงพยาบาลนี้ทำไมมันชอบหลุดทำไมมันชอบทะลุเข้าไปในลำไส้ผู้คนไข้นะครับผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเคสนี้ คนไข้อาจจะ รอดกลับไปเต็ม 100% นะครับผมโอเคไหมครับคุณคนไข้ผมเตือนไปแล้วนะครับผมเห็นไหมครับคุณคนไข้อยู่ดีๆแม่งเข้าไปทะลุ เข้าไปในหัวใจเฉยเลยนะครับผมไม่รับประกัน 100% นะครับผมว่าคุณคนไข้จะรอดนะครับผมโอเคแล้วก่อนจะไปเดี๋ยวผมคุณช่วยเซ็นสัญญา บริจาคเอาอวัยวะให้ทางเราก็ได้นะครับผมผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม โอเคนะครับผมคุณคนไข้ตอนนี้ผมก็ ผ่ากระดูกออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอเอากระดูกออกก่อนนะครับผมแล้วตอนนี้ เอา แล้วอยู่ดีๆตับของคุณคนไข้มันก็ว้ามาเองนะครับผมไม่รู้โรงพยาบาลนี้มันเป็นอะไรกันแน่ครับผมมันเป็นโรงพยาบาลมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าวะดิ ดูนะ ตอนนี้อยู่ดีๆตับพ่อโอ้โหตับคุณคนไข้อยู่ดีๆมันหลุดออกมาเองเฉยเลยครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมรีบทำก่อนนะครับผมรีบผ่าปอดลมก่อนนะครับผมเดี๋ยว ที่จริงถ้าในชีวิตจริงถ้าผมผ่าปอดลมเนี่ยคุณคนไข้ก็น่าจะตายไปแล้วนะครับผมแต่ก็ช่างมาเลยครับคุณคนไข้ตอนนี้ผมก็ผ่าปอดลมแล้วครับผมแล้วตอนนี้ปอดลมมันก็เลือดออกแล้วครับผมเฮ้ยทำไมผ่าช้าจังวะ ทำไมมันไม่ออกอะคุณปอดลมทำไมปอดลมของคุณคนไข้นี่แข็งจังเลยนะครับผมคงต้องใช้เครื่องมือช่วยซะแล้วสิเอ้ยเดี๋ยวแม่งเลือดดูเลือดคนไข้แม่งออกแล้วเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้โห ดูตรงนี้มันหยุดแต่เลือดแม่งออกกระเด็นตรงนี้เลยอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยว โอเคเราต้องใช้ขวานแทนนะครับผมดูเหมือนว่าเครื่องมืออันเมื่อกี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับผม โอเคเมื่อกี้คนไข้ไม่ยินเสียงเลยใช่ไหมครับผมเมื่อกี้คนไข้ไม่ยินเสียงของผมใช่ไหมครับโอเคคุณคนไข้ครับเดี๋ยวผมจะใช้ขวานนี้นะขออนุญาตใช้ขวานนี้ทะลุหลอดลมของคุณคนไข้นะครับผมโอเคคุณคนไข้ตอนนี้ก็น่าจะสงบใจแล้วนะครับผมเพราะผมอุตส่าห์เปิดวิทยุไว้ฟังเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวนะครับผมทำไมตอนนี้แม่งบังคับเกมโอ้ตอนนี้ขวานไปอยู่ดีแม่งเข้าไปติดอะไรเยอะเลยนะครับผมแล้วแม่งก็เลือดออกไม่ได้ด้วยขวาน สวยแล้วเราตูจะเลือดออกยังไงเนี่ยโอเคนะครับคุณคนไข้เดี๋ยวเรามาผ่าปอดลมสุด Amazing กันเลยนะครับ ปอดลมไม่ผ่ายากนะใช่ไหมผ่ายากใช่ไหมฮึผ่ายากนะใช่ไหมฮึปอดลมฮึ เดี๋ยวแม่งติดแม่งติดโอ้ไม่นะ ไม่นะคุณนนไข้ดูเหมือนว่า เราจะมีปัญหาทางเทคนิคก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราขอเสียบยาไปสักนิดนึงนะครับผมเสียบไปเลยเสียบไปเลยนะครับผมแม่งไม่หยุดด้วยเสียบไปดิเฮ้ยเสียบไปเลยโอเคตอนนี้ก็หยุดไปแล้วนะครับผมแล้วเลือดแม่งออกทางนี้แทนนะครับ โอ้ดูเหมือนว่าเราต้องใช้ไอ้นี้แล้วสิครับผ้าไม้ตายสุดท้ายของเราอี โอเคแล้วเราก็มาผ่ากันเลยนะครับผมปอดลมมันรู้สิว่าเมื่อ โอเคนะครับผมคุณนนใกล้กับผม คุณญาติครับผมขอโทษด้วยจริงๆนะครับอยู่ดีๆเครื่องที่มัน ม้วนแต่จำชื่อไม่ได้นะครับผมเครื่องจักรมันอยู่ดีมันเดินเข้าไปในลำไส้ของคนคนไข้แล้วมันก็แบบตัดหลอดลมของเขานะครับผมก็เสียใจของกับคุณญาติด้วยนะครับผม โอ้โหตอนนี้แบบเสียงเหียบมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจบคลิปกันไว้แค่นี้นะครับผมก็ที่จริงผมอัดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าเสียงไมค์มันไม่เข้าไงแล้วผมคิดว่าการคลิปก่อนที่ผมไม่ อัดที่ผมอัดก่อนไปหน้านี้ผมคิดว่ามันสนุกกว่าไอ้คลิปไอ้ตอนนี้ที่ผมอัดนี่นะครับผมก็ถ้าคลิปนี้มันดูไม่สนุกก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ผมเล่นไปแล้วแล้วมันก็ผมก็พูดไปแล้วไงครับ มันก็เลยจะดูแปลกๆไงนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ดูน่าเบื่อเนาะก็ผมอัด2รอบเลยอะโอ้โหก็ได้หลายได้ชื่อผู้โชคดีตั้ง16ท่านเลย แล้วตูเป็นอะไรวะเนี่ยเกมนี้มันเกมคุณหมอจริงหรือว่ามันเกมเพิ่มความโรคจิตวะเนี่ยโอเคนะครับผมเกมนี้มันก็ไม่มีอยู่ใน Play Store นะผมก็เลยไปหาโหลดเอาใน Google นะครับผมก็ ไปแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ไปแค่นี้นะครับบ๊ายบาย